สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย ช่วงห้องเรียนออนแอร์ ผมอาจารย์นาทพงศ์หนูสวัสดิ์ อาจารย์ประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายมัธยมครับ วันนี้ เราจะพูดถึงเรื่องการเขียนเรียงความ ซึ่งเป็นสาระสำคัญสำหรับนักเรียนทุกคนนะครับ ที่จะต้องมีพื้นฐานในเรื่องการเขียน โดยเฉพาะการเขียนเรียงความ ก่อนอื่นเราควรมาทบทวนก่อนนะครับว่าลักษณะองค์ประกอบของการเขียนเรียงความเป็นอย่างไร เรียงความเป็นงานเขียนลักษณะประเภทหนึ่งนะครับที่มีองค์ประกอบทั้งหมด สาม ส่วน ส่วนแรกคือส่วนนำ ส่วนที่สองคือส่วนเนื้อเรื่อง และส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของสรุปหรือส่วนลงท้ายนั่นเอง ซึ่งผู้เขียนจะต้องมีการเรียบเรียงถ่ายทอดเนื้อหาออกมานะครับให้เหมาะสมนะครับแล้วก็สอดคล้องกับตัวหัวข้อนะครับที่เขากำหนดไว้ เพราะฉะนั้นเป็นความท้าทายของนักเรียนทุกคนนะครับที่จะใช้กลวิธีการถ่ายทอดยังไงให้เกิดความน่าสนใจทำให้ผู้อ่านเนี่ยอยากจะอ่านตั้งแต่ต้นจนจบ องค์ประกอบของเรียงความนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด สาม ส่วนนะครับมันก็เปรียบเสมือนอวัยวะต่างๆบนร่างกายของเราที่มีหัวมีแขนมีขามีลำตัวนะครับเพราะฉะนั้น สาม ส่วนสำคัญนะครับของเรียงความก็คือส่วนคำนำส่วนที่สองคือส่วนของเนื้อเรื่องและก็ส่วนที่สามคือส่วนของสรุปหรือเราเรียกว่าส่วนลงท้ายก็ได้ครับเรามาพูดกันถึงส่วนแรกนะครับส่วนแรกคือส่วนคำนำเป็นหัวใจสำคัญนะครับของการเขียนเรียงความ นักเรียนจำไว้เลยนะครับการเขียนคำนำทำยังไงก็ได้ครับให้ผู้อ่านเนี่ยอยากจะอ่านตั้งแต่ต้นไปจนจบ เพราะฉะนั้นการเปิดคำนำนะครับจะต้องเป็นส่วนสำคัญเหมือนเป็นหมัดฮุกนะครับที่ทำให้นักเรียนเนี่ยโหสนใจกับงานเขียนของเราแล้วอยากจะอ่านต่อโดยอย่าลืมนะครับว่าคำนำที่เราจะใช้เนี่ยจะต้องมีความสัมพันธ์กับหัวข้อเพราะฉะนั้นจะต้องเปิดให้น่าประทับใจแล้วก็ดึงดูดผู้อ่าน ส่วนที่สองนะครับคือส่วนของเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องก็คือดีเทลจะต้องมีประเด็นสำคัญต่างๆที่เราจะใส่เข้าไปในส่วนของเนื้อหาและเนื้อเรื่องต่างๆจะต้องถูกจัดเรียงอย่างเป็นระบบตั้งแต่ต้นจนจบส่วนสุดท้ายนะครับเขาเรียกว่าส่วนสรุปหรือคำลงท้ายจะจบยังไงให้เกิดความประทับใจจะทิ้งท้ายด้วยข้อคิดจะทิ้งท้ายด้วยคำถามหรือจะทิ้งท้ายด้วยสิ่งอะไรที่ทำให้เกิดกิมมิคความน่าประทับใจนะครับเราสามารถดีไซน์ออกแบบการจบในส่วนของลงท้ายได้อย่างมีศิลปะและก็อย่างมีชั้นเชิงเพื่อให้ผู้อ่านเนี่ยอ่านแล้วรู้สึกประทับใจกับงานเขียนของเรานั่นเองนี่ก็คือองค์ประกอบนะครับของการเขียนเรียงความขั้นตอนนะครับของการเขียนเรียงความขั้นแรกพอเราได้รับหัวข้อแล้วนะครับเราต้องรวบรวมความคิดเหมือนเป็นการเอาความคิดทุกอย่างนะครับเขียนแล้วก็นำมากองไว้ก่อนพอเราได้ข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราจึงไปจัดระบบความคิดนะครับก็คือเป็นการวางโครงเรื่อง หลังจากที่เราจัดระบบความคิดเรียบร้อยแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อย่างเป็นระบบเราจึงลงมือเขียน พอเวลาเราลงมือเขียนนะครับ เราก็จะเขียนตั้งแต่ หนึ่ง มา สอง มา สาม มา สี่ เพราะฉะนั้นเนื้อหาต่างๆของเราอะครับ มันก็จะถูกร้อยเรียงอย่างเป็นระบบ และสุดท้ายนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ครูอยากจะฝากแล้วก็เน้นย้ำเลย เมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรวจทาน อ่านหนึ่งรอบ แล้วก็ปรับแก้ไขคำใดที่ใช้ไม่ถูกต้องตามความหมาย นักเรียนปรับเปลี่ยนนะครับ ให้มันถูกต้องตามบริบท เพราะถ้าเราใช้คำผิดการสื่อความ การสื่อความหมายของประโยค หรือข้อความที่เราต้องการจะบอก มันจะผิดเพี้ยนไปด้วย เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังในส่วนนี้ให้ดีนะครับ หลักการเขียนเรียงความที่ดีนะครับ ข้อแรกครับ ระดับภาษาที่ใช้ในการเขียน จะต้องเป็นภาษาระดับทางการนั่นเอง ส่วนที่สอง การนำเสนอเรื่องราวต่างๆ ต้องนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วก็สร้างสรรค์นั่นเอง ส่วนที่สามครับ การค้นคว้าแล้วก็รวบรวมข้อมูล เราต้องค้นคว้ารวบรวมข้อมูลให้เสร็จสิ้นเนาะ แล้วข้อมูลที่เรานำมาใช้เขียนจะต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องน่าเชื่อถือ และหลักการต่อมานะครับ ก็คือผู้เขียนเนี่ยควรแสดงหลักการหรือแนวคิดที่ตนเอง หรือบุคคลอื่นยึดถือนะครับ โดยที่เราเนี่ยจะไม่อคติต่อบุคคลอื่น เพื่อจะไม่ได้สร้างผลกระทบต่อบุคคลอื่นนั่นเอง สิ่งที่สำคัญที่ครูอยากจะบอกกับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็คือ เวลาเราลงมือเขียนนะครับ พอได้หัวข้อนักเรียนอย่าลงมือเขียนเลยนะครับ ขอให้มีการจัดระบบวางโครงต่างๆให้เรียบร้อยก่อน เหมือนกับตัวอย่างแผนผังที่ครูกำลังนำเสนอ มีหัวข้อเรื่อง มีประเด็นหลัก แต่ละประเด็นหลักก็ควรจะมีประเด็นย่อย ประเด็นย่อยเหล่านี้ครับจะ เป็นส่วนสนับสนุนประเด็นหลัก เพื่อทำให้ใจความของประเด็นหลักเนี่ยมันชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเอง เนื้อหาทั้งหมดที่นักเรียนได้เขียนนะครับจะต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หรือเราเรียกว่าเอกภาพนะครับ เอกภาพ เอกแปลว่าหนึ่ง เพราะฉะนั้นภาพทั้งหมดจะต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน และที่สำคัญหัวข้อเรื่องคำนำเนื้อเรื่อง และก็ส่วนสรุปหรือส่วนลงท้ายจะต้องมีสัมพันธภาพ ทุกอย่างจะต้องถูกร้อยเรียงเข้ากันนะครับ ให้เป็นเนื้อหาเดียวกัน การใช้คำ การใช้สำนวนภาษาในการเขียนก็จะต้องถูกต้องตามหลักของภาษาไทยด้วย สุดท้ายเหมือนที่ครูเน้นย้ำนะครับ ก็คือทบทวนงานเขียนทุกครั้งนะครับ ก่อนที่เผยแพร่งานเขียนของเราเมื่อถูกเผยแพร่เราจะไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนตระหนักแล้วก็พึงระวังนั่นเองว่างานเขียนเนื้อหาของเราจะไม่ส่งผลกระทบกับใครใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะต้องเป็นงานเขียนที่สร้างสรรค์นั่นเอง ต่อมานะครับเป็นตัวอย่างของข้อสอบ โอ เน็ต แล้วก็ A-Level ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ในส่วนของการเขียนและก็การเขียนเรียงความ เพราะฉะนั้นตัวอย่างของข้อสอบวันนี้นะครับ ครูจะเน้นที่การเขียนเรียงความเป็นหลัก ลองดูนะครับว่าจากเนื้อหาที่ครูได้ทบทวนให้กับนักเรียนนั้นนะครับ พอเข้าสู่ตัวข้อสอบนักเรียนทำได้หรือเปล่า เรามาดูกันครับตัวอย่างข้อสอบของการเขียนเรียงความ ข้อความต่อไปนี้ส่วนใดมีคำที่สะกดไม่ถูกต้อง การเขียนสะกดคำเนี่ยเป็นส่วนสำคัญนะครับ ถ้านักเรียนเขียนสะกดคำผิด ความหมายของคำความหมายของเนื้อหาที่นักเรียนต้องการจะถ่ายทอดต้องการจะสื่อสารมันอาจจะผิดเพี้ยนไปด้วยเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีเหมือนข้อสอบข้อนี้ครับข้อความต่อไปนี้ส่วนใดมีคำที่สะกดไม่ถูกต้องส่วนที่หนึ่งครับความเสียหายและความสูญเสียจากปรากฏการณ์ภัยธรรมชาติที่สืบเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ส่วนที่สองเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าผลที่เกิดตามมาจากการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอย่างหนึ่งคือ ส่วนที่สามการเกิดพิบัติภัยธรรมชาติที่มีความถี่และความรุนแรงมากขึ้น ส่วนที่สี่อุบัติภัยที่เกิดขึ้นในแต่ละครั้งทำให้เกิดความเสียหายเป็นจำนวนมาก และส่วนที่ห้าเช่นกรณีการเคลื่อนตัวของคลื่นความเย็นจากขั้วโลกเหนือเข้าสู่ประเทศแคนาดาเมื่อคริสตศักราช สองพันสิบสี่ ลองดูนะครับว่าส่วนไหนที่มีคำที่เขียนสะกดไม่ถูกต้อง แน่นอนครับส่วนที่หนึ่งนะครับเราเจอเห็นแน่ๆนะครับว่ามีหนึ่งคำครับที่เขียนไม่ถูกต้องคือคำว่าปรากฏการณ์ปรากฏการณ์นะครับคำว่าการต้องมีตัวการันด้วยและอีกหนึ่งส่วนนะครับที่เขียนสะกดคำไม่ถูกต้องคือส่วนที่สี่ครับอุบัติภัยจริงๆต้องใช้คำว่าอุบัติภัยต้องมีสระอินะครับด้วยนะเพราะฉะนั้นนักเรียนดูดีๆนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จึงตอบข้อสี่นั่นเองคือส่วนที่สี่และส่วนที่หนึ่งคำที่ถูกต้องเป็นไปตามที่นักเรียนเห็นเลยนะครับปรากฏการณ์กับอุบัติภัยนั่นเองข้อต่อมานะครับลักษณะจะคล้ายๆกับข้อก่อนหน้านี้นะครับก็คือข้อใดเรียงลำดับความต่อไปนี้ได้ถูกต้องแม้ว่าคำถามจะไม่ได้เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าลักษณะการคิดนะครับไปในทิศทางเดียวกันลองดูข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าหมายเลขหนึ่งนะครับป่าไม้สร้างความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนตั้งแต่ไม้เล็กจนถึงไม้ใหญ่ได้แน่นอนครับไม่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแน่นอนข้อที่สองตามธรรมชาติน้ำเกิดจากความชุ่มชื่นในป่าที่มีไม้ปกคลุมเขียวขจี นะครับข้อที่สามขุนเขาที่ให้กำเนิดต้นน้ำลำธารยังคงให้น้ำไม่ขาดสาย ข้อที่สี่พื้นดินที่อุดมสมบูรณ์สร้างธาตุสารอาหารให้แก่พันไม้ และข้อที่ห้าทั้งน้ำป่าไม้และดินจึงมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันข้อที่ห้าไม่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเช่นกันถ้าเราอ่านแล้วข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าข้อที่ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นคือข้อที่สองนั่นเองนะครับตามธรรมชาติน้ำเกิดจากความชุ่มชื่นในป่านะครับที่มีไม้ปกคลุมเขียวขจี ต่อจากหมายเลขสองนะครับก็ควรจะเป็นหมายเลขสามนั่นเองขุนเขาที่ให้กำเนิดต้นน้ำลำธารยังคงให้น้ำไม่ขาดสายจากนั้นมาเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับป่าไม้สร้างความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนตั้งแต่ไม้เล็กจนถึงไม้ใหญ่ได้ หนึ่งแล้วมาหมายเลขสี่ครับ พื้นดินที่อุดมสมบูรณ์สร้างธาตุสารอาหารให้แก่พันไม้และจบด้วยหมายเลขห้าทั้งน้ำป่าไม้และดินจึงมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนั่นเองสิ่งที่ครูอยากจะเน้นย้ำนักเรียนนะครับก็คือเมื่อนักเรียนเรียงข้อความเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลองกลับมาอ่านอีกสักครั้งนะครับว่าสิ่งที่นักเรียนเรียงเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันสัมพันธ์แล้วก็มันสอดคล้องกันไหมนะครับเพื่อเป็นการรีเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าสิ่งที่เราเรียนนั้นถูกต้องเพราะฉะนั้นตอบข้อสาม ต่อมาครับข้อใดเรียงลำดับความต่อไปนี้ได้ถูกต้องนะครับลักษณะคล้ายๆกับข้อหนึ่งข้อสองเมื่อกี้เลยข้อหนึ่งครับดังนั้นหลักสำคัญในการพูดคือควรให้เหมาะสมกับกาลเทศะ ดังนั้นไม่น่าจะมาเป็นจุดเริ่มต้นเนาะเห็นไหมนักเรียนลองสังเกตดีๆนะครับข้อที่สองมนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกัน ข้อที่สามการพูดเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่มนุษย์ใช้ในการสื่อสาร ข้อที่สี่เมื่อมีการพบปะกันหรือมาสังสรรค์เป็นกลุ่ม ข้อที่สี่ก็ไม่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นเนาะ ข้อที่ห้ารูปแบบการพูดในโอกาสต่างๆจึงเกิดขึ้นมากมายข้อที่ห้าก็ไม่ควรจะเป็นจุดเริ่มต้นเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นนะครับควรจะเป็นหมายเลขสองนั่นเองนะครับก็คือมนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกัน หลังจากนั้นจะตามมาด้วยหมายเลขสามครับการพูดเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่งที่มนุษย์ใช้ในการสื่อสารหลังจากนั้นจะเป็นข้อที่สี่เพราะว่าสี่จะมาเป็นตัวขยายของข้อที่สามเมื่อมีการพบปะกันหรือมาสังสรรค์กันเป็นกลุ่มแล้วก็ต่อด้วยข้อที่ห้ารูปแบบการพูดในโอกาสต่างๆจึงเกิดขึ้นมากมายและสุดท้ายครับจะปิดด้วยข้อที่หนึ่งก็คือดังนั้นหลักสำคัญในการพูดคือควรให้เหมาะสมกับกาลเทศะนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบจึงตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองเราเปลี่ยนจากการเรียงลำดับบ้างนะครับ ข้อความใดต่อไปนี้เป็นส่วนนำของเรียงความเรื่องทรัพยากรป่าไม้ต้องดูก่อนนะครับว่าถ้าหัวข้อคือทรัพยากรป่าไม้แล้วข้อความไหนที่จะควรจะใช้เป็นเกริ่นนำหรือคำนำจากที่ดูข้อที่หนึ่งป่าไม้ในภาคต่างๆของโลกพอจะจำแนกออกได้ตามความแตกต่างขององค์ประกอบต่างๆดังกล่าวข้างต้นแสดงว่าถ้าเอาเป็นส่วนนำมีคำว่าดังกล่าวข้างต้นแสดงว่าต้องมีข้อความก่อนหน้านี้แสดงว่าเป็นไปไม่ได้แน่ๆข้อที่สองนับตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นต้นมาป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่อำนวยประโยชน์ให้แก่มนุษย์อย่างมหาศาล ข้อที่สามเมื่อป่าปลูกเพิ่มมากขึ้นอันตรายเหล่านี้จะเกิดมากขึ้นจึงควรเตรียมการปกป้องกำจัดและปราบปรามให้จริงจังยิ่งขึ้น ข้อที่สี่นอกเหนือจากมาตรการที่ได้ดำเนินการอยู่แล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่รัฐบาลจะต้องปรับปรุงนโยบายเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติ และข้อที่ห้านะครับป่าไม้ที่ยืนต้นอยู่ก็ให้ประโยชน์แก่มนุษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อมอเนกประการ ข้อที่ห้าอาจจะต้องตัดก่อนเลยนะครับเนาะเพราะถ้าอ่านข้อที่ห้าดีๆนะครับจะต้องมีข้อความก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นข้อที่ควรจะเป็นส่วนนำของเรียงความเรื่องทรัพยากรป่าไม้คำสำคัญคือคำว่าทรัพยากรป่าไม้ก็คือข้อที่สองครับนับตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เป็นต้นมาป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่อำนวยประโยชน์ให้แก่มนุษย์อย่างมหาศาลนั่นเองนี่คือส่วนนำข้อต่อมาครับ ถ้าจะเขียนเรียงความเรื่องหยุดโควิด สิบเก้า ในส่วนของเนื้อเรื่องควรมีข้อมูลสำคัญตามประเด็นในข้อใดนะครับถ้าเราต้องการจะเขียนเรื่องหยุดโควิด สิบเก้า นักเรียนลองดูนะครับว่าในส่วนเนื้อเรื่องจะต้องมีเนื้อหาใดบ้างนะครับที่ต้องปรากฏอยู่ในเรียงความหัวข้อหยุดโควิด สิบเก้า สถิติผู้ป่วยข้อมูลการรักษาสถานการณ์รายวัน ข้อที่สองนิยามความหมายแหล่งกำเนิดโรคการแพร่ระบาด ข้อที่สามการตรวจคัดกรองสถานที่สุ่มเสี่ยงสถานรักษาพยาบาล ข้อที่สี่อาการของโรคการติดต่อการป้องกันและการรักษา หรือจะเป็นข้อที่ห้าขั้นตอนการรักษาการใช้ยาการดูแลผู้ป่วยนะครับแน่นอนหัวข้อหยุดโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นส่วนที่จะต้องเป็นเนื้อหาข้อมูลสำคัญในส่วนเนื้อเรื่องคือข้อที่สี่นั่นเองครับจะต้องบอกอาการของโรคการติดต่อและที่สำคัญต้องบอกการป้องกันและการรักษาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตอบข้อสี่ข้อต่อมาครับข้อความนี้การเขียนมีลักษณะเด่นอย่างไรนะครับเราก็ต้องลองมาอ่านข้อความกันก่อนนะครับเขาบอกว่าคำว่าเข้ากับออกเป็นคำที่มีความหมายตรงกันข้ามกันเข้าหมายถึงอาการที่เคลื่อนไปข้างในหรือทำให้เคลื่อนไปข้างใน เช่นเข้าบ้านเข้าท่านอกจากนี้เข้ายังหมายถึงหรือบรรจุก็ได้เช่นเข้าหีบหรือคำว่าเข้าจะหมายถึงการผสมหรือแทรกก็ได้เช่นเข้ายาดำและคำว่าเข้าก็สามารถหมายถึงรวมนะครับเช่นเข้าวุ่นเข้าทุนหรือหมายถึงรวมเป็นพวกก็ได้เช่นเข้าพรรคเข้าแถวหรือเข้าข้างส่วนคำว่าออกนะครับหมายถึงอาการที่เคลื่อนไปข้างนอกหรือพ้นจากที่ปิดบังเช่นเลือดออกแดดออกนอกจากนี้ออกยังหมายถึงเคลื่อนจากที่เช่นรถออกหรือคำว่าออกจะหมายถึงทำให้ปรากฏก็ได้เช่นออกภาพทางโทรทัศน์ ออกลอตเตอรี่นะครับหรือคำว่าออกหมายถึงทำให้เกิดขึ้นมีขึ้นเช่นออกกฎหมายพอนักเรียนได้อ่านข้อความนี้แล้วนะครับนักเรียนต้องตอบให้ได้นะครับว่าการเขียนมีลักษณะ เด่นชัดเนี่ยอย่างไรแน่นอนครับถ้าใครสังเกตดีๆเห็นไหมเขาจะมีการให้ตัวอย่างประกอบอยู่เสมอเลยเพราะฉะนั้นแน่นอนครับถ้ามีการให้ตัวอย่างประกอบคำตอบนะครับจึงเด่นชัดที่การยกตัวอย่างนั่นเองข้อต่อมานะครับ เมื่อเรียงลำดับข้อความข้างต้นให้ถูกต้องแล้วนะครับ ข้อใดจะเป็นลำดับสุดท้าย ลักษณะเปลี่ยนไปอีกนิดนึงเนาะจากที่ให้เรียงตอนนี้เขามาถามว่าข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับลำดับสุดท้ายควรจะเป็นข้อไหน พอเราดูจากข้อความทั้งหมดแล้วนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเพราะการเรียบเรียงเนี่ยคือควรจะเป็นอย่างนี้ครับ สี่ มาก่อน ในยุคนี้สังคมมีสมาชิกที่ต้องดิ้นรนกับค่าครองชีพที่ยากแค้น และตามมาด้วยหนึ่งครับ กระทรวงพาณิชย์จึงได้พยายามวางแผนช่วยบรรเทาความทุกข์ยากของประชาชน และตามมาด้วยหมายเลขห้าครับ ทางกระทรวงประสานกับผู้ผลิตมาร่วมโครงการขายสินค้าในราคาเป็นธรรม และก็ตามมาด้วยข้อที่สามครับ รูปแบบที่จัดขึ้นครั้งนี้จะขายอาหารและสินค้าอุปโภคภายในครอบครัว โดยใช้รถพุ่มพวงธงฟ้า และหลังจากนั้นจะปิดท้ายด้วยข้อที่สองครับ รถพุ่มพวงจะซอกซอนไปตามแหล่งชุมชน เพื่อคลี่คลายปัญหาส่วนหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นพอเราเรียงถูกต้องข้อที่เป็นลำดับสุดท้ายจึงตอบข้อที่สองนั่นเอง ข้อต่อมานะครับ ข้อความต่อไปนี้ควรเป็นส่วนใดของเรียงความเรื่องเพื่อนดีในชีวิต นักเรียนต้องตีความหัวข้อให้ได้ก่อนว่าเพื่อนดีในชีวิตเนี่ยมีความหมายอย่างไร หลังจากนั้นนักเรียนก็มาดูที่ตัวข้อความว่ามันจะถูกจัดอยู่ในส่วนใดของเรียงความ เขาบอกว่าการอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคม เราสามารถเลือกคบค้าสมาคมกับใครก็ได้ในฐานะเพื่อน แต่สิ่งที่ต้องระวังตลอดเวลา จงเลือกคบแต่เพื่อนที่เป็นคนดี เพราะการมีเพื่อนดีจะนำเราไปสู่ความสุขความสำเร็จในชีวิต เมื่อเพื่อนเป็นหนึ่งปัจจัยที่สำคัญ การคบเพื่อนที่ดีจึงต้องพิจารณาจากลักษณะหลายประการ สิ่งที่ครูอยากจะให้นักเรียนสังเกตนะครับ ก็คือข้อความนี้ครับ การคบเพื่อนที่ดีจึงต้องพิจารณาจากลักษณะหลายประการนะครับ แสดงว่าข้อความนี้มันจะต้องมีแต่ละประการเนี่ยตามมาเป็นส่วนสนับสนุน เพราะฉะนั้นข้อความนี้ควรจะเป็นส่วนนำนั่นเอง เป็นตัวเกริ่นนำของเรื่องนะครับ เพื่อที่จะได้ถ่ายทอดลักษณะนะครับ หลายหลายอย่าง ต่อมาครับ ข้อความต่อไปนี้ควรเป็นส่วนใดของเรียงความ หัวข้อเปลี่ยนไปนะครับ คือการมีภาวะผู้นำ เขาบอกว่าผู้นำในยุคปัจจุบันจะต้องมีคุณสมบัติหลายประการดังที่กล่าวมาข้างต้น ซึ่งจะเห็นได้ว่าต้องมาจากความตั้งใจจริง การแสดงศักยภาพของตัวเอง การปรับระบบความคิดบางอย่าง กล้าที่จะเปลี่ยนจากสิ่งที่ตนเคยเป็นไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ในที่สุดก็จะเกิดผลดีต่อตนเองในอนาคต ข้อความที่ครูอยากให้สังเกตนะครับ คือส่วนแรกเลยครับ ผู้นำในยุคปัจจุบันจะต้องมีคุณสมบัติหลายประการดังที่กล่าวมาข้างต้น แสดงว่าข้อความนี้จะไม่สามารถเป็นส่วนนำได้แน่ๆนะครับ ไม่ได้เป็นส่วนตัวเรื่องแน่ๆเนาะ ข้อความนี้มันควรจะอยู่เป็นส่วนสุดท้ายนั่นเองนะครับ หรือว่าส่วนลงท้ายนั่นเอง ข้อต่อมานะครับข้อความต่อไปนี้ควรเป็นส่วนใดของเรียงความที่บอกว่าสื่อสารด้วยใจในสื่อสังคม ภาษิตที่ว่ารักยาวให้มั่น รักสั้นให้ต่อ จึงยังคงใช้ได้ในยุคปัจจุบันที่ผู้คนหันมาสื่อสารกันด้วยสื่อสังคมออนไลน์มากขึ้น การพูดคุยผ่านคีย์บอร์ดโดยไม่ได้เห็นสีหน้า หรือได้ยินน้ำเสียงอาจส่งผลให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย ดังในตัวอย่างที่แสดงมา หากต่างฝ่ายต่างมุ่งเอาชนะกัน โดยไม่คำนึงถึงสายสัมพันธ์ในระยะยาว โลกออนไลน์ก็คงกลายเป็นสมรภูมิมากกว่าชุมชนแห่งการแลกเปลี่ยนความคิดไปอย่างน่าเสียดาย เห็นไหมครับ พอนักเรียนอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนครับ เขาเหมือนมีการทิ้งท้ายให้พวกเราได้คิดนะครับ ให้พวกเราได้ตระหนักนิดนึงนะครับ แสดงว่าจะเอาเป็นส่วนคำนำก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะ จะเป็นส่วนตัวขยายตัวเรื่องก็อาจจะไม่เหมาะสม ส่วนที่เหมาะสมควรจะเป็นส่วนลงท้ายเนาะ หรือว่าส่วนสรุปนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งที่ครูพูดมาทั้งหมดนะครับ ก็คือตัวอย่างนะครับของข้อสอบทั้ง โอ เน็ต แล้วก็ A Level นะครับของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับ ครูอยากให้นักเรียนลองดูเทคนิคการทำข้อสอบนะครับ แล้วก็นักเรียนเนี่ยลองทบทวนนะครับว่าหลักการของการเขียนเรียงความเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะครับ จริงๆการเขียนเรียงความไม่ยากเลยนะครับเนาะนักเรียนลองใช้เทคนิคของครูนะครับในการทำข้อสอบฝึกฝนดู แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ View Point of View ค่ะ วันนี้เนี่ยนะคะ เราจะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องของยุคล่าอาณานิคมค่ะ ทุกคนรู้กันไหมว่าในการล่าอาณานิคมของชาวตะวันตกเนี่ยประเทศไทยเป็นแค่หนึ่งในไม่กี่ประเทศทั่วโลกที่ไม่ตกเป็นอาณานิคมของชาวตะวันตกค่ะสำหรับใครที่เคยได้ยินคำว่าอาณานิคมแต่ยังไม่แน่ใจนะคะว่าอาณานิคมแปลว่าอะไร อาณานิคมเนี่ยคือการที่รัฐรัฐหนึ่งถูกอีกรัฐหนึ่งเนี่ยเข้ามาควบคุมค่ะไม่มีอำนาจอธิปไตยของตัวเองนะคะ ซึ่งก็จะมีสองลักษณะด้วยกันค่ะ ลักษณะแรกก็คือมีการจัดตั้งอาณานิคมขึ้นนะคะ หมายถึงอาจจะมีพื้นที่ว่างๆอยู่สักที่แล้วมีรัฐหนึ่งไปแล้วก็อุ๊ยตรงนี้ว่างนี่นาขอตั้งอาณานิคมขึ้นมากับอีกลักษณะหนึ่งนะคะก็คือการที่อาจจะมีชนพื้นเมืองหรือมีคนอยู่ก่อนแล้วแล้วอีกรัฐหนึ่งเนี่ยเข้าไปใช้กำลังทหารหรืออาจจะใช้ด้านเศรษฐกิจเข้าไปเพื่อควบคุมคนที่อยู่เดิมค่ะในยุคศตวรรษที่ สิบหก ถึงกลางๆศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ยนะคะเป็นช่วงเวลาที่โลกเนี่ยตกอยู่ภายใต้ภัยของการล่าอาณานิคมค่ะที่ชาวตะวันตกเนี่ยเขาแข่งกันแย่งกันนะคะล่าอาณานิคมไม่ว่าจะเป็นสเปนแข่งกับโปรตุเกสหรือว่าหลังๆที่มาแรงเลยก็คืออังกฤษกับฝรั่งเศสค่ะและแน่นอนว่าไทยเราเนี่ยก็อยู่ท่ามกลางภัยของการล่าอาณานิคมครั้งนั้นเหมือนกันนะคะมองไปทางซ้ายแล้วก็ทางด้านล่างของเราเนี่ยนะคะเราจะเห็นอังกฤษที่รุกคืบมาตั้งแต่อินเดียไล่มาที่พม่ามาลายูส่วนมองไปทางขวาของเราก็จะเห็นว่าฝรั่งเศสเล็งทั้งบริเวณกัมพูชาแล้วก็ลาวไว้ค่ะ ทำให้สยามตอนนั้นเนี่ยนะคะที่เริ่มรู้ตัวตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามถึงรัชกาลที่สี่ต้องปรับตัวอย่างหนักค่ะเพื่อไม่ให้เราเนี่ยตกเป็นอาณานิคมเหมือนกับบริเวณอื่นๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการพยายามทำให้ประเทศของเราเนี่ยทันสมัยขึ้นเพราะกลัวว่าชาวตะวันตกจะหาว่าเราเป็นป้านป่าเมืองเถื่อนและใช้เหตุผลนี้ในการล่าอาณานิคมของเรานะคะตั้งแต่การปฏิรูปประเทศนะคะปฏิรูประบบราชการรวมถึงปฏิรูปอีกหลายๆอย่างในประเทศตามแบบแนวทางของตะวันตกเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยดูทันสมัยค่ะเราจะเริ่มเห็นจากสิ่งใหญ่ๆนะคะเช่นอาคารแบบตะวันตกที่เกิดขึ้นมากมายในบ้านเมืองสมัยนั้นเราจะเริ่มเห็นไฟฟ้าที่เข้ามาในบ้านเมืองเราจะเริ่มเห็นการตั้งโรงเรียนแบบตะวันตกไปจนกระทั่งถึงเรื่องเล็กๆอย่างการพิมพ์พระไตรปิฎกแล้วก็จัดส่งไปเจริญสัมพันธไมตรีตามประเทศต่างๆค่ะเราจะเห็นการใช้นโยบายทางการทูตต่างๆมากมายนะคะโดยเฉพาะการเสด็จประพาสยุโรปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าค่ะในตอนนั้นเนี่ยนะคะเราต้องการจะแสดงให้ชาติต่างๆในโลกรู้ว่าเราสนิทกับมหาอำนาจแค่ไหนการเสด็จประพาสยุโรปครั้งนี้ก็เลยทำให้เห็นว่าเราสนิทกับมหาอำนาจต่างๆไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นรัสเซียรวมถึงเยอรมนีนะคะและภาพที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงฉายคู่กับพระเจ้าซาร์นิโคลัสแห่งรัสเซียเนี่ยเป็นภาพที่ส่งไปตีพิมพ์ในหน้าหนังสือพิมพ์ทั่วยุโรปทำให้ประเทศสยามของเราตอนนั้นเนี่ยนะคะปลอดภัยจากภัยการล่าอาณานิคมมากขึ้นมากเลยค่ะเราจะเห็นนโยบายทางการเมืองสมัยนั้นนะคะที่พยายามแสดงให้เห็นว่าบริเวณไหนบ้างอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของเราเพื่อป้องกันไม่ให้ชาติตะวันตกเนี่ยมาเอาส่วนนั้นไปค่ะไม่ว่าจะเป็นการรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางการแบ่งการปกครองแบบมณฑลเทศาภิบาลไปจนกระทั่งถึงการเซ็นสนธิสัญญากับส่วนต่างๆเพื่อบอกว่าบริเวณนี้อยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของเรานะและรวมไปถึงการเปิดโต๊ะเจรจาเมื่อมีข้อพิพาทหลายๆครั้งเกิดขึ้นค่ะและเมื่อเกิดการปะทะกันอย่างจริงจังเนี่ยนะคะเราจะเห็นความชาญฉลาดในการเจรจาต่อรองต่างๆเพื่อให้เรารอดมาได้ค่ะโดยเฉพาะการยอมเสียพื้นที่ส่วนน้อยเพื่อรักษาพื้นที่ส่วนมากเอาไว้นะคะ